ไม่ทราบว่าแม่น้องคนป่าเนี่ยมาปลูกทิ้งไว้หรือเปล่านะพี่ FC ครับพี่ FC ครับ เห็นไหมตรงบันไดนะ เห็นไหมครับ ใครวะ
เหมือนพี่มิกเนี่ยจะเจอ
เฮ้ย นั่นน้องคนป่าใช่ปะ
เจอ
อืม
แม่น้องคนป่าพี่
พี่
ฮะ
เรามาแป๊บเดียวก็เจอน้องคนป่าแล้วนะ
เออ
เฮ้ยแม่น้องเขาเดินขึ้นมาพอดีนะ
อืม
อ๋อ แม่น้องกับน้องเนี่ยก็ กำลังก่อไฟนะพี่ FC เหมือนกับว่า กำลังย่างหน่อไม้นะบนนั้นนะพี่ FC เห็นไหม สวัสดีครับพี่ FC วันนี้ก็กลับมาพบกับพวกผมอีกครั้งนะครับ ผมมิ้กออกหมายเดินป่านะครับส่วน นั่นก็เรา
ครับผมโจโจ้นะครับ
สวัสดีครับผมเย็น Channel นะครับ
ครับพี่ FC วันเนี้ยพวกผม3คนเนี่ยก็ จะเอาผ้าห่มขึ้นมาให้แม่น้องนะพี่ FC ครับ
ครับ
นี่นะครับผ้าห่มนี่นะ ส่วนพวกกับข้าว อะไรพวกเนี้ยผมกับ พี่ๆน้องๆเนี่ยก็เอาขึ้นมาให้ตั้งแต่เมื่อคืนนะแต่ก็ดันลืมผ้าห่มนะพี่ FC ขึ้นมาเมื่อคืนเนี้ยก็ไม่ได้ถ่ายนะเพราะมันดึกแล้วนะก็เลยรีบขึ้นรีบลงนะพี่ FC ครับ โอเคนะเดี๋ยวตอนนี้เราก็ จะไปหาแม่น้องแล้วก็น้องคนป่ากันดีกว่านะก่อนไปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพวกผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับพี่ FC โอเคเดี๋ยวเราไปหาน้องกันเลยนะ ไปพี่ FC ครับ เดี๋ยวเราก็ออกเดินกันก่อนนะ เดี๋ยวผมจะแวะลงไปดูบ่อน้ำตรงนี้สักหน่อยนะพี่ FC เพราะว่ามันมีบ่ออยู่นะ ตรงนี้ก็มีบ่ออยู่นะพี่ FC โหมีผักบุ้งโอ้ มีต้นฟักทองด้วยนะ โอ้ผักบุ้งก็สวยเลยนะพี่ FC ข้างล่างนั้นนะ
ผมไม่รู้ไปทางไหน
แล้วก็มีต้นฟักทอง ไม่ทราบว่าแม่น้องคนป่าเนี่ยมาปลูก ทิ้งไว้หรือเปล่านะพี่ FC ครับ ผมว่าเนี่ยน่าจะเป็นแม่น้องนะมาปลูกทิ้งไว้นะพี่ FC เพราะว่าเมื่อวานที่ขึ้นมาก็เห็นแม่น้องปลูกฟักทอง เหมือนกันนะ บ่อน้ำนี่ก็รกมากเลยนะ
น้ำเย็นนะพี่
เฮ้ย
ได้ดูนะ
พี่ FC ครับ
ดูนะ
เห็นไหมตรงบันไดนะ เห็นไหมครับ ใครวะ
เหมือนพี่มิกเนี่ยจะเจอ
เฮ้ย นั่นน้องคนป่าใช่ปะ
เหมือนเจอ
อืม
แม่น้องคนป่านะพี่
พี่
ฮะ
เรามาแป๊บเดียวก็เจอน้องคนป่าแล้วนะ
เออ อันนี้ข้าใครปูไว้ว่าไผ่
ข้างบนน่ะเหมือนจะเป็น แม่น้องคนป่านะพี่
นี่น่าจะเป็นแม่น้องคนป่าปลูกไว้นะพี่
ข้างล่างเนี่ยเหมือนจะเป็น
เออ
เพราะเมื่อวานนี้ผมก็เห็น
อืม
แม่เขาปลูกไว้แต่ว่าไม่ใช่ตรงนี้
แม่น้องเนี่ยเหมือน กำลังจะอาบน้ำนะพี่
เหมือนแม่เขา
ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยจะเห็นแม่น้องหรือเปล่านะพี่
กำลังทำอะไรอยู่นะ เดี๋ยวเราเข้าไปถามกันเดี๋ยวเราจะเดินไปถามแม่น้องคนป่ากันนะ เดี๋ยวหาทางก่อนนะเพราะ รกมากเลยนะพี่ FC ครับ
ผมว่า
ผมไม่คิดเลยนะว่าจะ
ฟักทองนะพี่
มาเจอแม่น้องคนป่าเร็วขนาดนี้นะ เหมือนว่าเขากำลัง อาบน้ำหรือว่าทำอะไรอยู่นะแล้วก็ น้องคนป่าอีกคนนึงนะ ใช่ไหม พี่ FC น่าจะใช่นะ
เจอปะ
เจอพี่ นี่ มันเขามาทำมาอาบน้ำมาเล่นน้ำหรือเปล่านะพี่
อ๋อ
น้องเหมือนก็ ถามน้องคนป่านะว่า
อืมโอเค
น้ำ น้ำนี่น้ำ
คุณ
น่าจะค่อยไม่สะอาดนะ
แม่น้อง
พี่มิกเนี่ยก็จะได้ จะเรียก แม่น้องคนป่านะพี่
คุณใช่แม่น้องคนป่าไหม
ใช่
ไม่ใช่นะพี่เขาตอบมา
อืม
แล้วคุณทำอะไรอ่ะ
ฉันกำลังอาบน้ำ
ว่าไงนะ
ฉันกำลังจะอาบน้ำ
กำลังจะอาบน้ำ
โอ้ เขากำลังอาบน้ำนะพี่ FC
อืม
ไปเดี๋ยวเราก็ ปล่อยให้เขาทำอะไรของเขาไปก่อนนะพี่ FC ครับ เฮ้ยแม่น้องเขาเดินขึ้นมาพอดีนะ
อืม
ก็เดินขึ้นมาพอดีนะ
เราจะรอกันแม่น้องตรงนี้หรือว่าเรา จะไปบ้านร้างก่อนดีนะพี่ FC เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอแม่น้องตรงนี้กันก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวเรารอแม่น้องตรงนี้ก่อนนะพี่นะ
ได้ได้
เดี๋ยวเขาน่ากำลังจะมานะ เขามากันแล้วนะ
นะ
คน โอ้ยถือหน่อไม้มาด้วยนะครับพี่เพียบเลย
นะพี่ซีเหมือน แม่น้องกับน้องคนป่าน่ะก็
นี่นะครับ
เขากำลังมานะเดี๋ยวเรารอ น้องกันแล้วก็แม่น้องนะ เดินดีๆนะน้อง ได้อะไรมา หน่อไม้ ไปเดี๋ยวเราไปบ้านกัน
นะครับ
ไปกันนะพี่เบฟ
น้องคนป่าน่ะก็ได้เดินไปแล้วนะพี่
นะครับ การเดินนะครับเราก็
นี่น่ะก็ทางก็ได้
ลง
ไปมาแล้วนะ
พี่เบฟเลยครับ เหมือนกับว่าเมื่อสักครู่เนี่ย
นี่ก็มาอยู่บนป่า
แม่น้องเนี่ยก็ออกมาทำธุระนะก็อาบน้ำอาบอะไรนะพี่เบฟตามภาษา คนบ้านป่านะที่ น้ำอะไรอยู่ไกลๆนะพี่เบฟเขาก็ออกมาอาบน้ำกัน ส่วนน้องคนป่าก็ได้หน่อไม้มาหน่อหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรกินนะพี่เบฟ ไปตามน้องไปกันดีกว่านะครับ ไปครับพี่เบฟ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงกันตรงอันนี้แล้วนะ
พี่มิ่งอ่ะ พี่ตู้น่ะก็ได้ เดินมาใกล้ถึงบ้าน
ห้องน้ำ ห้องหนึ่งแล้วนะที่มาเจอแม่น้องเนี่ยปลูกฝักเมื่อวานนะพี่เบฟ
ของเขาแล้วนะพี่ ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นห้องน้ำนะพี่
ใช่ไหม
ไป
ใช่คนเอาไว้
น่าจะใช่
ติดตามชีวิตน้องกับแม่น้องกันดีกว่านะ เพราะว่า น้องกับแม่น้องก็น่าสงสารนะ พักพาดกัน
เราก็เดินมาน้องเองเนี่ย
ต้องนานแล้วนะ ก็เพิ่งจะมาเจอกัน
เหมือนจะ ปลูกฟักทองนะพี่
ไปเดี๋ยวเราก็ตามน้องไปติดๆเลย โอ้ตรงบ้านน้องเนี่ยมี
ดูนี่นะ
มะกอเลยนะพี่แบบเซ
มีมะละกอด้วย
โอ้ผมเพิ่งเห็นนะดกมากเลย
ใครที่อยากกินมะละกอก็สั่งมาได้นะเนี่ย
เกือบจะถึงบ้านเขาแล้วนะพี่
ไปเดี๋ยวเราตาม
บ้านเหมือน
ให้น้องไป
นี่นะครับมะละกอ
บ้าน
ต่อ
แม่คนป่าเนี่ย
โอ้โห
ได้ปลูกต้นมะละกอนะ
นี่เคยเห็นไหมเนี่ยมะละกอ ต้นเดียวมันมีต้นยังไง
แล้วก็เหมือนจะเป็นนกนะพี่
มัน
มะละกอดกมากเลยนะพี่นะเนี่ย
เออ เฮ้ยมาดูได้มะละกอนี่ดูดิ
ไม่มีใครดูแลเลยนะ
เนี่ยดูดิมะละกอต้นเดียวกันเนี่ย
ดกมากเลย
คนเดียวมีวินัยแขกนะพี่
เลยครับพี่เบฟเลย
นี่ ตรงที่ไม่เคยเห็นอะไรเนี่ย
ตกมากนะเหมือนกล้องผมเนี่ย มองไม่เห็นลูกเลยนะ
โห บ้านนี้ก็ ประมาณนี้เลยนะโทรมเหมือนเดิมนะพี่เป๊ปสิ โอ้ แม่น้องกับน้องเนี่ยก็ กำลังก่อไฟนะพี่เป๊ปสิ เหมือนกับว่า กำลังย่างหน่อไม้นะบนนั้นนะพี่เป๊ปสิเห็นไหม
โอ้โหไม่เห็นพี่ก็
คุณแม่น้องครับ
น้องเนี่ยก็ น้องหาน้อง
ผมเอาผ้าห่มมาให้เมื่อคืนเนี่ยผมลืม
พี่
เก็บไว้ให้น้องห่มนะเนี่ย
แม่
เวลาน้องจะมาวันหลังนะ
ป่าเนี่ย ก็จะ
อ่ะคุณแม่
ก่อไฟ เสร็จเรียบร้อยนะพี่เอฟซี
นี่ก็ต้องให้ต้องส่ง
นี่นะพี่เอฟซีเหมือนแม่น้องคนป่าเนี่ยก็จะเอาผ้าห่มมาเก็บไว้ตรงนี้นะ
ไฟลุกแล้วพี่เอฟซี
เหมือนแม่น้องกับน้องคนป่าเนี่ย
ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นอุปกร
ก็จะ ย่างหน่อไม้นะพี่นะ
แก้มันจะพัง
ณ์หากินของแม่น้องคนป่านะพี่เอฟซี กำดักแย้
เหมือนเขาจะย่างหน่อไม้กันนะ
คุณแม่ครับวันนี้ผมต้องพาน้องลงไปแล้วนะเพราะพรุ่งนี้อ่ะ น้องต้องไปเรียน คุณแม่ทราบใช่ไหม หนูมานี่หน่อยหนู น้องคนป่าหนูต้องลงไปเรียนแล้วนะวันเนี้ยพรุ่งนี้ต้องไปเรียน
เหมือนพี่มิ้กเนี่ยก็จะได้ถามแม่น้อง
นั่งลง
ว่าคืนนี้เนี่ยน้องคนป่าเนี่ยก็จะ
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยคุณแม่ก็ต้องอยู่คนเดียวแล้วนะพี่เอฟซีครับ
ต้องไปเรียนแล้วนะ ก็ คงไม่ได้อยู่กับแม่นะ
ผมก็เอาผ้าห่มมาให้นะ
บ้านไม่ใช่บ้าน
ของกินก็มาให้ตั้งแต่เมื่อคืนนะพี่เอฟซี แล้วก็พวกไฟแช็กอะไรพวกนี้นะ แต่ว่าขาดน้ำอยู่นะพี่เอฟซีครับ แต่ว่าบ่อน้ำเนี่ยพออยู่ใกล้นะเดี๋ยวว่าคุณแม่น้องอาจจะไปก่อได้นะ ไปกรอกเอานะพี่เอฟซี
เดี๋ยวมันจะเข้า
สภาพนี้ก็ดูยังไม่ได้นะการนอนการอยู่ของคุณแม่น้อง
บ้านก็ดูนะ แต่ว่าบ้านมันก็
คงจะทำอะไรได้ไม่มากนะเพราะว่า
อันตรายมากนะครับดู
คุณแม่น้องเนี่ยอยู่คนเดียวนะพี่เอฟซี
เราจะช่วยกันช่วยไม่ได้นะครับ
เมื่อวานนี้ก็ได้เอารองเท้ามาให้ด้วยนะรองเท้าแล้วก็ของกินอะไรพวกนี้นะ รองเท้าก็รองเท้าเก่าๆนะพี่เอฟซี
หนูลงในจะ เลย ครับ
คุณแม่น้องต้องการขาดเหลืออะไรอีกไหม
ไม่
ไม่ขาดเหลือแล้วนะ
นี่นะครับผม เมื่อวานเนี่ยผมกับพี่มิ้กเนี่ยก็ได้เอารองเท้ามาให้
โอเคไม่ขาดเหลือแล้ว
แม่น้องนะพี่
คุณแม่น้องเขาย่างอย่างนี้นี่ไม่รู้ว่าจะรับประทานได้ไหมนะนี่นะ
อืม
แล้วคุณแม่น้อง ทำใจได้ไหมถ้า ผมพาน้องกลับไปเรียนเนี่ย
ผมก็เข้าใจนะพี่
ได้
ก็ได้
ทำใจได้นะ เพราะว่าน้องต้องไปเรียนในวันพรุ่งนี้นะ
พี่มิ้กเนี่ยก็ได้ถามแม่น้องนะว่า แม่น้องเนี่ยทำใจได้หรือเปล่านะ
โอเคครับ
ที่
PPFC ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาเยี่ยมชมวันละนิดวันละน้อยนะ
วันนี้เนี่ย น้องคนป่าเนี่ยก็ต้องไปเรียนนะ
PPFC ครับ ให้ PPFC เนี่ยได้รับชมติดตามนะ เดี๋ยวพวกผมกับพี่ๆกับน้องๆนี่ก็ จะขอ อยู่กับแม่น้องก่อนสักพักหนึ่งนะ หนูเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะเดี๋ยวหนูต้องกลับไปเรียนนะ
ผมกับพี่มิกกับพี่โซเนี่ยก็ได้อยู่นี้ไปพักนึงนะแล้วก็เราก็ลงไปนะ
โอเค เดี๋ยวปล่อยให้น้องเนี่ยได้อยู่กับแม่กันก่อนสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะออก
ว่าวันนี้ น้องคนป่าเนี่ยก็ต้อง กลับไปกับพวกเรานะว่า
ขึ้นไปดูข้างบนนะเพราะมีบ้าน 2ชั้นนะพี่
น้องคนป่าเนี่ยก็ต้องไปโรงเรียนนะ
FC
ก็คงไม่ได้อยู่กับแม่น้องนะ ก็คงจะได้อยู่แค่2 อาทิตย์นะพี่
ไปพี่เราขึ้นไปเดินดูข้างบนไหม
เขาก็ได้ย่างหน่อไม้
มาขึ้นไปแล้วเหรอ
ไม่รู้ว่าจะรับประทานได้หรือเปล่านะเพราะว่ามัน
ไม่รู้นะ
บ้านเขานี่มีตรงช้างเลยล่ะ
เป็นไม้
ใช่เดี๋ยวเราอยู่ข้างล่างดูก่อนก็ได้นะ
น้องคนป่าเนี่ยก็น่าจะ
นี่นะครับบ้านก็ดีนะครับ
เอามากินกับ
บ้านเขาดีอยู่นะพี่นะ
หน่อไม้เนี่ย
อืม
ไม่รู้ว่าจะรับประทานได้
มันต้องมีสาเหตุอะไรนะที่ปล่อยให้รกร้างนะพี่ FC
อืม
ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยโดนขับไล่หรือว่าเจอดีอะไรหรือเปล่านะ
นี่นะผม พี่โจกับพี่มิกเนี่ยก็ได้เดินขึ้นไปข้างบนนะไปสำรวจดูแล้วว่า
เอ้ยฝนจะตกเว้ย
มันจะมีอะไรเป็นอันตรายกับน้องได้หรือเปล่านะ
เดี๋ยว ระวังนะพี่
ก็คืออาจจะมี
อืม
พวกงู
มันไม่ค่อยดีนะถึงว่าทำไมแม่น้องเขาเลือกอยู่ข้างล่าง
อืม นี่ ขึ้นไม่ได้นะตอน
ไม่หันไว้ยังบอกไม่
ผมก็
ดู
เอาอยู่
ขอตัวขึ้นก่อนนะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไปสำรวจให้พี่ FC ดูนะ นั่นเหมือนจะมี
ข้างบนก็ไม่มีอะไรนะ
รังยุงเนี่ยที่เหมือนจะ ปวดแล้วนะ
ไม่มีอะไรแล้ว
แล้วผมเนี่ยก็ขอ ลองขึ้นไปสำรวจชั้น2ก่อนนะพี่ FC
อือฮึ
โอ้มีผักขึ้นด้วยนะพี่ FC ครับ ยอดมะระนะ
ที่ได้ละ
แล้วก็ลูกมะระ
คือน่าจะได้อยู่พี่
เดี๋ยวเก็บไว้ให้แม่น้องมาเด็ดทีหลังดีกว่านะพี่ FC
เดี๋ยวผมลองขึ้นไปสำรวจตรงนี้ดู
เออ
น้องชาวเนี่ยก็ขึ้นไปสำรวจข้างบนนะพี่ FC
นี่ครับ ลองขับรถขึ้นไปดูนะครับ ดูบ้าน
พอจะมีอะไรไหมข้างบนอ่ะน้องชาว
คือ
ก็ไม่มีอะไรเลยพี่
ไม่มีอะไรใช่ไหม
ข้างในว่างเปล่าเลยพี่
เออ
ใช่ไหม
ไม่มีอะไรนะครับบอส
ถ้าไม่มีอะไรก็ลงมาแล้ว
เออ
ปลอดภัยใช่ไหมข้างบนอ่ะ
ก็น่าจะปลอดภัยอยู่พี่
อ๋อปลอดภัยอยู่นะ โอเคไม่มีอะไรละเดี๋ยวเราก็ สำรวจแค่นี้นะพี่ FC ข้างบนเนี่ยปลอดภัยดีนะ
นี่นะผมก็เนี่ยก็ได้ขึ้นมาชั้นที่สองนะ ก็ได้เจอกับ ผมก็เล่ามาที่ ค่อนข้างที่จะเก่านะ
หนู อยู่กับแม่สนุกไหม
ไฟฟ้านะพี่
สนุกนะ
ผมเราว่าเข้ามาข้างในแล้วมันมีหรือเปล่า
โอเค เดี๋ยวเราเนี่ย
อยากจะเป็นอันตรายกับแม่น้องนะครับที่
ก็จะกลับ กันลงไปแล้วนะพี่ FC ขอ
คือข้างในเนี่ย
กลับลงไป
ในกล้องเนี่ยค่อนข้างที่จะมืดนะ
ก่อนนะเพราะว่ามันก็ตกเย็นแล้วอากาศตอนนี้นะพี่ FC คุณแม่น้องเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาน้องลงไปแล้วนะ อยู่คนเดียวได้ใช่ไหม
เนี่ยก็เป็น
ตอนนี้ก็กี่โมง
คนเลยนะ
แล้วกลางคืนเนี่ยมีใครมา
ก็
วนเวียนแถวนี้ให้
บรรยากาศ
น่ากลัวไหม
เป็นหน้าต่างนะ ก็เห็นวิวสวยๆนะ
ไม่มีเจ้า
ไม่มีนะ คุณแม่อยู่คนเดียวได้ใช่ไหม โอเคได้นะครับ ไปหนูเดี๋ยวเรากลับกันแล้วเดี๋ยวเราต้อง ไปเตรียมตัวพรุ่งนี้ต้องไปเรียนอีกนะ ไป ส่วนนี้ก็ผ้าห่มนะ ได้มาให้แม่น้องเมื่อสักครู่นี้เลยนะ ไปน้องเหยินเดี๋ยวเราก็กลับลงไปกันแล้ว
ได้
เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างนะครับพี่ FC โอเคครับพี่ FC ตอนนี้ผมพวกผมสี่คนเนี่ยก็ได้ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะ ส่วนน้องคนป่าเนี่ยก็ต้องกลับลงมาเพื่อไปเรียนในวันพรุ่งนี้นะพี่ FC ผมก็ จะให้น้องอยู่กับแม่เพียงแค่นี้นะเพราะว่าน้องต้องไปเรียนนะพี่ FC ครับ ผมเนี่ยก็ได้ดูแลน้องอยู่นะน้องคนป่านะครับพี่ FC โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมกับ พี่โจโจ้แล้วก็น้องเหยินเนี่ยก็ขอตัวกันไปก่อนนะพี่ FC เดี๋ยวมันจะดึกนะ ก่อนไปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับพี่ FC ครับ